นี้ แผงตัวนี้คล้ายแผงอะมอร์ฟัสนะครับหลังจากที่ เราลองวัดกันแล้วครับอันนี้หน้ากว้าง65 เซนยาว1 เมตร ยิงเมตร25 เซน ด้านล่างจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับจะมีเลขมาให้1 2 3แต่ว่า อันนี้คือมันใช้งานมานานแล้วอันนี้เป็นท่อเก่า ที่ไม่มีอะไรทำอันนี้สูบไว้เฉยๆครับ ก็ ด้านล่างแผงจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแนวใสๆก็ ยี่ห้ออยู่ตรงนี้ครับตรงแนวเหล็กพอดีมันชื่อว่า BSC
มองเห็นมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย
แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นตรงนี้
ต้องส่องอย่างนี้ไปเจออยู่นะ
นี่ครับ สตาร์โซล่าซิสเต็มนะโอเค ก็ วัดแล้วประสิทธิภาพของแผงลดลงเยอะอยู่นะครับตัวนี้ แผงหมายเลข3อันนี้ 1.2 อันนี้ 0.8 แผ่นเบอร์2
0.8
0.8
เป็นเบอร์หนึ่งใช้งานเยอะ
แผ่นนี้เบอร์1อันนี้หนักนะครับอันนี้ 0.5 ก็ แต่ว่าน้ำไม่ลึกมากครับน้ำอยู่3.70 เมตรเดี๋ยวลองมาหาปั๊มใช้ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ